สวัสดีค่ะวันนี้ดาวก็ได้กะลามะพร้าวมาแบบนี้นะคะ บ้านใครมีกะลามะพร้าวที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือว่ากะลามะพร้าวเก่าๆแบบนี้เนี่ยเก็บไว้ใช้ได้นะคะ วันนี้ดาวเอากะลามะพร้าวแบบนี้เนี่ยมาปลูกต้นไม้กันค่ะที่จะปลูกวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือต้นนี้เลยริบบิ้นชาลีนะคะ ปลูกง่ายแล้วก็งามมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องใส่กระถางนะ ใส่กะลามะพร้าวแบบนี้ ปลูกแขวนๆสวยงามมากเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์เนี่ยก็หาง่ายมากๆทำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ไปหาขวดพลาสติกมาหนึ่งใบแบบนี้นะคะ เราเอาฝาขวดออกก่อนเลยค่ะ แล้วทีนี้เราจะบีบขวดให้แบนๆแบบนี้นะคะ เราเลือกขวดพลาสติกที่มีความบางเนี่ยจะทำได้ง่ายค่ะ เราก็ตัดริมนะคะแบบนี้ค่ะ เมื่อตัดข้างหนึ่งเรียบร้อยนะคะ เราก็จับกลับค่ะ แล้วก็ตัดอีกข้างหนึ่งนะคะ ตัดริมทั้งสองข้างค่ะ วิธีนี้เนี่ยเราไม่ต้องใช้ปากกาเมจิกเพื่อช่วยในการตัดเลยนะคะ
ปาก
เราใช้วิธีนี้เลยค่ะ เราก็จะได้รอยตัดที่ตรงกันเลยแบบนี้นะคะ หลังจากตัดอีกมุมหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาตัดอีกมุมหนึ่งค่ะ ก็บีบอีกข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดริมทั้งสองข้างเหมือนอย่างที่ทำครั้งแรกเลยค่ะ ตัดริมเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เป็นลักษณะสี่เส้นสี่เสาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะตกแต่งด้านล่างค่ะ ให้มีความสวยงามนะคะ ก็แล้วแต่เราค่ะตัดเลยนะคะ ว่าเราต้องการให้เส้นที่พาดขึ้นไปมีความเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมขวดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมกะลาสำหรับปลูกด้วยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยก็เจาะรูกะลาก่อนนะคะ ถ้ากะลาไม่มีรูแต่ถ้ากะลาเรามีรูอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องเจาะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ดินลงไปนะคะ ดินที่ใช้เนี่ยก็เป็นดินหมักใบก้ามปู เลือกดินที่มีความละเอียดนิดนึงนะคะ เราใช้ดินหมักใบก้ามปูผสมกับมะพร้าวนิดหน่อยค่ะ ใส่ประมาณนึงแค่นี้นะคะ พอเหลือส่วนข้างบนเนี่ยเราก็จะใช้เป็นดินร่อนเลยค่ะ จะได้มีความละเอียดเวลาเราจิ้มต้นริบบิ้นชาลีลงไปเนี่ยจะได้จิ้มง่ายๆนะคะ และนี่ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการเตรียมดินค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมกิ่งริบบิ้นชาลีนะคะ เวลาเด็ดยอดนะคะ เราก็จะเด็ดก้านให้มี ส่วนที่เป็นก้านสำหรับเสียบลงดินด้วยค่ะ เวลาดึงใบออกเนี่ยก็ดึงขึ้นออกไปทางยอดนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะหลุดค่ะ พอเรียบร้อยแบบนี้ทีนี้เราก็มาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ดาวจะใช้ไม้เป็นตัวช่วยนะคะ ในการช่วยแทงต้นริบบิ้นชาลีให้จิ้มลงไปในดินค่ะ จะทำง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเราจัดการกับกิ่งเขาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็ปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ ริบบิ้นชาลีนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายมากๆ แล้วก็เป็นง่ายมากๆด้วยค่ะ เวลาเขาขึ้นเต็มกระถางเนี่ยก็คือจะสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็จะปลูกไว้ในกะลาค่ะ แล้วก็อีกอย่างเขาเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะ ต้องให้เจอแดดค่ะ ไม่อย่างนั้นใบเขาจะไม่สวยนะคะ อันนี้ก็จะออกเป็นสีชมพูค่ะ ทำการจิ้มแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนการแขวนนะคะ ดาวก็มาเจาะรูที่ฝาขวดก่อนเลยนะคะ โดยการหาตะปูค่ะ มาเจาะให้เป็นรูแบบนี้เลย อาจจะใช้เป็นลวดหรือตะปูหรือมีดก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้เชือกไนลอนนะคะ ร้อยเข้าไปในรูของฝาขวด แล้วก็ปิดเข้าไปกับขวดให้สนิทเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ พอได้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ที่แขวนแล้วค่ะ นำกะลาที่เราปลูกต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใส่ลงไปในที่แขวนของเราแบบนี้นะคะ จัดวางให้ตรงค่ะ แค่นี้เองเราก็จะได้ที่แขวนกะลามะพร้าวที่ปลูกริบบิ้นชาลีสวยงามเลยค่ะ ทีนี้เราก็ไปหาที่แขวนนะคะ สำหรับที่แขวนเนี่ยก็บอกแล้วนะคะว่าริบบิ้นชาลีของเราเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ชอบแดด หรือว่าชอบแดดรำไรค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปหาที่วางกันเลยนะคะ หลังจากหาที่วางได้แล้วเนี่ยดาวก็รดน้ำให้เรียบร้อยเลยค่ะ เขาเป็นไม้ที่ชอบน้ำด้วยนะคะ วิธีนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถนำไปปลูกไม้อื่นๆได้อีกนะคะ นอกจากริบบิ้นชาลีเนี่ยก็ยังสามารถปลูกไม้อื่นๆได้ด้วยค่ะ กะลามะพร้าวเป็นกระถางเย็นค่ะ ปลูกไม้ชนิดนี้เนี่ยงามมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นไอเดียง่ายๆที่เรามาแชร์กันค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ใช้วัสดุธรรมชาติแล้วก็ยังดูสวยงามด้วยค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ